ไมโทคอนเดรียคือแหล่งสร้างพลังงานของร่างกายของคุณ ไมโทคอนเดรียผลิต เอ ที พี ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีพลังงานสูงตามธรรมชาติ ซึ่งขับเคลื่อนการทำงานทุกอย่างในร่างกาย นับตั้งแต่การเต้นของหัวใจ ไปจนถึงการส่งกระแสเซลล์ประสาท ของเสียบางส่วนที่เกิดขึ้นในระหว่างการผลิตพลังงาน อยู่ในรูปของอนุมูลอิสระที่เป็นอันตราย เมื่อไมโทคอนเดรียมีอายุมากขึ้น จะมีประสิทธิภาพน้อยลง ซึ่งทำให้ผลิตพลังงานน้อยลง และผลิตอนุมูลอิสระมากขึ้น ทำให้เกิดผลร้ายมากขึ้น ร่างกายสามารถฟื้นฟูไมโทคอนเดรียที่เสื่อมสภาพได้ตามธรรมชาติ แต่ในบางครั้งกระบวนการดังกล่าวเกิดขึ้นไม่สม่ำเสมอเท่าที่เราต้องการ โมเลกุล mTOR ซึ่งทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณมีบทบาทในการสื่อสารของเซลล์ ซึ่งช่วยกระตุ้นการฟื้นฟูของไมโทคอนเดรียที่เสื่อมสภาพ สารประกอบ อินเซลลิเจนซ์ กระตุ้นการทำงานของ mTOR โดยปลดปล่อยสารชีวเคมีที่สำคัญอื่น ๆ ให้สื่อสารกับไมโทคอนเดรียที่เสื่อมสภาพ และส่งสัญญาณกระตุ้นกระบวนการเยียวยาตนเองของเซลล์ ซึ่งเป็นการฟื้นฟูไมโทคอนเดรีย องค์ประกอบของไมโทคอนเดรียที่เสื่อมสภาพ จะได้รับการฟื้นฟูให้มีประสิทธิภาพเหมือนใหม่ อินเซลลิเจนซ์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการฟื้นฟูที่สำคัญอย่างหนึ่งของร่างกาย กระบวนการเยียวยาตนเองของเซลล์ช่วยลดความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ส่งเสริมการผลิตพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และฟื้นฟูองค์ประกอบของเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้ว